มึงเล่บายไม่บายตามเล่ กูตามมากินข้าวเลยมามันว่ากินแล้วกูตามมาแข่งไรโตมึงแข่งกันแกล้งวะมึงเลยบ้าไหม มันจะบ้าเพื่อแข่งกันแกล้ง มึงตามเล่มันเอามาแต่น้อยแข่งกันแกล้ง เอามาแต่น้อยตัวแกล้งกูดักกัดตอนนี้ งั้นนะบ้าไหม เฮ็ดแกล้งพอมือดักกัดตำเพื่อกันค้อนมายางลอยมาติดนะ ดีนักหน้า เห็นนุกแก่ตาย นี่เพราะนั้นไม่ต้องครวน พวกเราถือว่าคือคนเราจะไม่เกี่ยวกันรักกันแล้วคือรักกันตลอดนี่เหตุต้นที่ปราบก็ไม่ไปกันนี่นางอยู่นี่ นางนี่ รำคาญกับคนที่ป้ามาดูใจรู้กว้างหนังแปรกันตั้งโรงนะ
อะไรอะพี่พูดอะไรอะ เป็นเหลี่ยมอะไรเหลี่ยมอะไรอะ
นี่ที่กูแบบว่าได้บอกคนครั้งหนึ่งกูไม่มองพูดแต่เหลือดไปดิ ตำยี่ปรึ๊ดเปลยอยากไตปรึ๊ดอยากดิ เปลยอยากไตก็ว่านี่หัน
ตอนนี้พี่โถแกทำอะไรอยู่บ้าน
เป็นนักร้อง มึงนี่นักร้อง โขแข้งกับวงปัตตลุง ปัตตลุงก็ต้องจูดตัวกับวงกูวงน้อยปัตตานีอ๋อ ปัตตลุงเพลงมหาลัยวัวชนของกูปัตตานีเพลงมหาลัยวัวกุ้ง บาจุนมาเลือดเพลง
พี่ทอง
เลยอยากคุยแกว่า โอ้ยลูกเจ้าอยากเลย ลุงรักกูเร็ว
พี่ทองค่ะ
ครับ นั่งเรียกปีไหมนั่ง
ค่ะ
แต่เพิ่ม
ทำไมน้องเรียกนานแล้วไม่ขาล่ะ
พี่ทองไม่ได้ยิน
ไหมคะ
แต่เพิ่ม นั่งนะ
ค่ะ
ครับ มันรีบๆเรารักกันนะต่อเจ้าพี่ต้องป้าน้องไปเตียวเมืองสังเลย ไปเตียวกันให้นุก
เด็กจ้า
ครับไปไหมน้องต่อเจ้าไปงานปากบง มิ่นตอดแต่ตองคือปากบง ปากเบงก็เยอะ ไปไหมน้องปากเบง
หาดปากเมงที่เที่ยวใช่ไหมคะ
ครับ พี่ป้าน้องไปเตียวเลยกินอ้อยตอกแกง จากตีนนี่ ตอกแกงหน่อย พี่จู้กูบอกเอาไว้โตมาโทษกูแล้ว มึงทำไรไม่จัดเจนพี่เด่นบุญเอง บาด
ไปเที่ยวกันที่ไหนนะคะ
ไปปากเบงครับ ไอ้ตองแรงพิษอายุเลยเขา ตั้งแต่ปอมมัน พอไอ้ตองขึ้นรถช่องแถวไปเยี่ยมลูกในค่ายปนไปในโจ้ ก็ตามมาลุงน้อยพอลุงไปเยี่ยมลูกที่ค่ายเขากูลำว่ะไปร้อยลำกูลา จำนักหน้าเรื่องเพชรนั้นว่า หนุ่มก็ หล่อเกลียว ผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย หนุ่มก็หล่อเกลียว ผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย วันก่อนละไปซื้อผักกาด วันก่อนสาวๆทักกันในตลาด เด็กสาวๆมันตามกันจากผู้ใหญ่มาดใช่ไหมเนี่ย <laughs> มึงนี่จองผู้ใหญ่มาเถอะ โรย รู้จักคือผู้ใหญ่มาดนิดกับกวน เพื่อมูตีนึงโดสมัยก่อนไปประชุมที่กรุงเทพถึงรัฐบาลเลยผลรัฐบาลก็ว่าก็ไม่ได้เจอได้ควักเมียที่ผู้ใหญ่มาดหลัง ไปร้านก็ใกล้เกือกไปเจอเกือกเคยเจ้าวันใกล้เกือกโยดซุย เจ้าวันว่า
เอาอะไรคะผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่มาเจอเกือกควักเมียละโกแต่พี่จำไม่ได้ไม่รู้เมียมันใช้เบอร์ไรวะ อีจานว่า
ถ้าผู้ใหญ่ไม่รังเกียจจับเท้าหนูดูดิคะเท่ากันไหมกับเท้าคุณนาย
ผู้ใหญ่มาได้โอกาสกล้ำเลยกล้ำไล่ กล้ำไล่ กล้ำตีนี่เจ้านู้เอ้กล้ำตีนี่เจ้านู้ปลังเก๊กหน้าแข็งเองปลัง แกว่าเต่านี้เลยของเมียปีเต่านี้เลย เขาโคหนึ่งเลยทีนี้แกนึกว่าโจ้เลยแกว่าเจอในควักเมียตัวกันวะ แต่แกจำไม่ได้ไม่รู้เมียเราใช้ใจไหนเร็วอ่ะ จอยอีโลกกำนุ่มเจ้านู้เลย ฉลาดผู้ใหญ่มาเตอ ได้กล้ำมากันแล้วกล้ำเลยพอยกมือทำไตกล้ำเจ้านู้ยากับผู้ใหญ่นายกโมดยำยังเจ็บอยู่เลยกะ ก็หลาน งานร้อยโอ้งานแข่งเรือสุดยอดเลยก้องตันผู้ใหญ่เราผู้ใหญ่มาโต งานแข่งเรือขึ้นแล้วสุดยอดไปกันนุกน่ารักเกินอะไรกุ้ยมือกุ้ยป้ายไม่ใจง่ายแน่นอนกุ้ยป้ายนี่สุดยอดเลย ลมก็แรงแกไม่ตีแต่โมกุยตายแล้ว ลำบากหน่อยนั่งโอ้ตีไต